วิธีสั่งจิตให้เป็นคนโชคดี หลายคนบอกว่าโชคดีมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องที่อยู่บนฟ้าเหรอ หรือมันไม่ได้เกี่ยวกับคนบนฟ้าเขาส่งเรามาให้เราเป็นคนโชคร้ายหรือโชคดีเหรอ เราสามารถควบคุมได้เหรอ ผมบอกได้เลยว่าเราสามารถควบคุมได้ เพื่อนๆที่ฟังผมอยู่นะ ถ้าอยากเป็นคนโชคดีอะเริ่มต้นง่ายๆ เริ่มต้นจากการขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ อย่างเช่น ขอบคุณที่วันนี้มีร่างกาย สามสิบสอง ประการ บางคนอาจจะแขนขาดข้างหนึ่งก็บอก ขอบคุณที่วันนี้ยังมีแขนข้างซ้ายอีกข้างหนึ่งแม้ข้างขวาจะขาดก็ตามก็ไม่เป็นไรขอบคุณที่วันนี้เรามีพ่อแม่ ไม่เกี่ยวแล้วนะว่าพ่อแม่จะรักคุณหรือไม่รักคุณ แต่ว่าเริ่มจากว่าเฮ้ยขอบคุณก่อนนะ เพื่อนๆสามารถขอบคุณแฟน ขอบคุณพ่อแม่ ขอบคุณลูก ขอบคุณปู่ย่าตายาย ขอบคุณบ้าน ขอบคุณทุกอย่างได้เลย ทุกอย่างที่มีเริ่มจากขอบคุณสิ่งเหล่านี้ ขอบคุณบ่อยๆ ขอบคุณเป็นสิบ สิบอย่าง ขอบคุณซ้ำๆ พอเราขอบคุณสิ่งที่มีอยู่แปลกมากเลยนะ ตามหลักจิตวิทยาเพื่อนๆจะค่อยๆมองเห็นโอกาสบางอย่างเข้ามาในชีวิตมากขึ้นมากขึ้น เพราะว่าคนที่รู้สึกเติมเต็มจะดึงดูดสิ่งที่เป็นสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แต่ใครก็ตามรู้สึกว่าตัวเองโชคร้าย รู้สึกว่าตัวเองขาดอยู่เสมอนะ เขาก็จะดึงสิ่งที่ขาดขาดมาอย่างเช่น บางคนบอกว่าฉันเป็นคนโชคร้ายจังเลย เจอแฟนกี่คนกี่คนก็เป็นคนเจ้าชู้ ผลสุดท้ายนะ พอเราโปรแกรมจิตตัวเองว่าฉันเนี่ยที่ผ่านมาเจอแต่คนเจ้าชู้ ผลสุดท้ายคนถัดไปก็จะเป็นคนเจ้าชู้แน่นอน เพราะว่าเราพยายามจะโฟกัสเฉพาะคนเจ้าชู้ คนเจ้าชู้เขาก็จะจับเรดาร์ได้ว่าเขาเนี่ยเหมาะกับเรา เพราะเราเนี่ยชอบเจอคนเจ้าชู้ คนเจ้าชู้ก็จะมาหาเรา แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาใหม่บอกว่าเฮ้ยฉันเป็นคนโชคดี ฉันเจอผู้ชายดีๆ ชีวิตเราก็จะเจอแต่ผู้ชายดีๆ ผู้หญิงดีๆ เต็มไปหมดรอบตัวให้เลือกมากมาย ว่าจะเอาดีขนาดไหน สังเกตไหมว่าจริงๆเราแปลกมากเลย ทุกคนที่หมอทีมพูดถึงอยู่เพื่อนๆทั้งสองกลุ่มนี้ ทั้งกลุ่มที่เจอคนเจ้าชู้ และกลุ่มที่เจอแต่ผู้ชายดีๆ เขาก็อยู่ในประเทศไทยเหมือนกัน แต่แปลกไหม ทำไมเขาถึงสามารถเจอสังคมที่ต่างกันได้นั่นแหละ เพราะว่าอะไรครับ เพราะเราสั่งจิตไม่เหมือนกัน ดังนั้น จงขอบคุณในทุกสิ่งที่เรามีอยู่ แล้วก็บอกตัวเองว่าขอบคุณที่ฉันเจอแต่สิ่งนั้นสิ่งนี้ บางคนบอกว่าเป็นการหลอกตัวเองไหม ใช่ เป็นการหลอกตัวเองในแง่ที่ดี เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้จักการพูดในสิ่งที่เราต้องการ สมองเราก็จะโฟกัสในสิ่งที่เราต้องการอย่างเช่นหมอทีมบอกว่ามือถือนี้สีน้ำตาล และฉันชอบมือถือสีน้ำตาลมากๆเลย ทุกครั้งเวลาไปซื้อกรอบ เราก็จะซื้อกรอบที่เป็นสีน้ำตาล แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโฟกัสบอกว่าเราชอบกรอบสีดำ ผลสุดท้ายเนี่ยเวลาเราไปซื้อกรอบมือถือเราก็จะซื้อกรอบสีดำ เช่นกันนะ คล้ายๆการช้อปปิ้งคนนี้แหละ เวลาที่เราขอบคุณในสิ่งที่เราต้องการอยากได้นะ ขอบคุณบ่อยๆ สายตาเราก็จะโฟกัสแต่สิ่งเหล่านั้น ดังนั้นใครอยากเป็นคนโชคดีจงขอบคุณในสิ่งที่คุณมีอยู่ ขอบคุณในสิ่งที่เพื่อนๆมีอยู่ ขอบคุณในสิ่งที่เพื่อนๆปรารถนาและอยากได้ แล้วขอบคุณมันทุกวัน ขอบคุณเป็นชีวิตจิตใจ แล้วผลสุดท้ายก็จะดึงดูดแต่สิ่งเหล่านี้เข้ามา ดังนั้นใครก็ตามที่อยากรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเนี่ย เป็นคนที่หุ่นดี วิธีการดึงดูดก็ง่ายบอกว่าเฮ้ยฉันเป็นคนหุ่นดีง่ายมากฉันเป็นคนหุ่นดีง่ายมากแล้วเสร็จปุ๊บใน Facebook นี้ก็พิมพ์คำว่าหลอกร่างกายพอพิมพ์คำว่าหลอกร่างกายโอ้โห Facebook หมอทีมเนี่ยก็จะส่งลิงก์ที่เป็นคลิปเกี่ยวกับเทคนิคการหลอกร่างกายให้ผอมลงนั้นพิมพ์คำว่าหลอกร่างกายแค่นี้แล้วคุณก็ขอบคุณว่าเฮ้ยขอบคุณที่เจอกันขอบคุณที่ได้มีโอกาสฟังคลิปนี้ขอบคุณที่ได้มีโอกาสรู้ว่าเฮ้ยเราสามารถหลอกร่างกายให้ผอมลงได้เห็นไหมทุกครั้งที่เราขอบคุณขอบคุณสิ่งเหล่านี้เราก็จะเจอสิ่งที่คล้ายๆกันแล้วก็สิ่งเหล่านั้นก็จะเพิ่มเติมเข้ามาในชีวิตเรามากขึ้นรักทุกคนนะจ๊ะพิมพ์คำว่าหลอกร่างกายแล้วก็ไปเรียนได้ฟรีนะจ๊ะใน Facebook ต่อเลยนะจ๊ะรักทุกคนขอให้ทุกคนหุ่นดีแล้วก็เป็นคนโชคดีเจอแต่สิ่งที่ดีๆเจอแต่สิ่งที่ปรารถนาเจอแต่สิ่งที่อยากได้เข้ามาในชีวิตทั้งนั้นรักทุกคนสวัสดีครับ